เจอหม้อ ให้ทีสิคะ เรื่องของเรื่องมันมีอยู่ว่า ตัวหนูเองอะมีหม้อข้าวเกรียบอยู่สองใบอะเจ้าค่ะ แต่อีกใบหนึ่งอะ มันขายดีมากเลยเจ้าค่ะขายหมดเป็นเทน้ำเทท่าแต่ว่าอีกใบอะมันทำไมถึงขายไม่หมด มันเป็นเพราะอะไรนะเจ้าค่ะหลวงพ่อ
บางวันก็สักคูเหลือครับบางวันก็ข้าวเกรียบเหลือโอ้ยเอากลับไปกินแทนข้าวเย็นจนเบื่อแล้วครับหลวงพ่อ
ก็นั่นน่ะสิคะหลวงพ่อก็เลยอยากจะให้หลวงพ่อ เสกให้หม้อสาคูกับหม้อข้าวเกรียบอะ ขายได้เท่าๆกันไม่ได้เหรอเจ้าค่ะ
ไม่ได้หรอกโยม แต่ถ้าเสกให้ขายไม่ออกเท่าๆกันน่ะพอไหว
โอ้ยอุ้ย เอาเป็นว่าเจิมแค่เป็นสิริมงคลก็พอครับหลวงพ่อ
เออเออ จริงๆเลยเชียว มาเอาหม้อมา
ครับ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 
มาทำไมอีกล่ะ
ก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษหรอกครับก็ตั้งใจจะมาขอบคุณหลวงพ่อที่วันนั้นเจอหม้อมาขายดิมาขายดิไปเทน้ำเท
เอาละพอพอพออุ้ยจริงๆเลยเชียวพูดเป็นแรปย่อเลยนะ แล้วอย่างนี้จะคุยกันรู้เรื่องเหรอ มีอะไรก็ว่ามา
คืออย่างนี้ค่ะ หลวงพ่อคือขายดีมันขายดีอยู่เจ้าค่ะแต่มันยังเหลืออยู่เจ้าค่ะ
อ๋อเอาอย่างนี้แล้วกันหลวงพ่อไปช่วยขายที่ร้านเลยดีไหม
โอ้ยโอ้ยไม่ต้องถึงขนาดนั้นละครับหลวงพ่อช่วยเจิมบางชิ้นที่มันยังไม่ดีเท่านั้นแหละครับพอรอเดี๋ยวนะครับหลวงพ่อ
ก็ได้ มาแล้วค่ะ
ไหนล่ะ
มาแล้วมาแล้วหลวงพ่อ
โยม นี่เอามาถวายวัดใช่ไหม
เอาเอามาเจิมครับ
เอามาเจิม
ครับ
หมดหนี้เลยเหรอ
ครับ
โอ้โห นี่ถ้าเจอหมดเนี่ย มือจะไม่หงิกเป็นขิงเหรอ
งั้นขอไปน้ำมนต์ไปพรมก็ยังดีครับ
นี่โยมถ้าอาตมาศักดิ์สิทธิ์จริงนะ อาตมาไปการประปานครหลวงแล้วไปเสกปล่อยให้ไหลไปตามท่อเนี่ยจะได้รวยกันทั้งประเทศ ก็จะได้เลิกประท้วงกันสักที
งั้นงั้นขอเป็นนางกวักก็ได้ครับ
โอ้ย โยมนี่ช่างขอจริงๆนะ นี่เชื่อจริงๆเหรอว่าฉันนี่ศักดิ์สิทธิ์
เจ้าค่ะ
โอ้ถ้างั้นนะฉันปั้นนะให้ใหญ่เท่าโบสถ์แล้วตั้งไว้หน้าวัดนะ ควักไอ้พวกที่ขโมยตู้กฐินนะเอากลับมาวัดสักที